สวัสดีครับ Think to Go วันนี้นะครับจะพาไปพูดถึงที่สุดของกิจกรรมนะครับ ที่คลื่นความคิดเนี่ยจะพาลงพื้นที่สัมผัสลมหนาวไปทำบุญเรียนรู้วัฒนธรรมล้านนาแต๊ๆนะครับผมกับกิจกรรมน่าHugแต๊ๆแพร่น่านลำปางครับ วันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับทีมงานของเรานะครับ ที่ลงพื้นที่จริงนะครับ ว่าบรรยากาศเนี่ยมันดียังไง มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับพี่หลินพี่กระแตนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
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 ต้องบอกว่าพี่หลินกับพี่กระแตเนี่ยเป็นทีมงานของ 96.5 นะครับที่ลงพื้นที่จริงแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมน่าHugแต๊แพร่น่านลำปางนะครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับพี่หลังจากที่ไปลงพื้นที่จริงมา
ลงพื้นที่จริงมาเนี่ยว้าว ยิ่งกว่าว้าวเลยเพราะว่าเป็นจังหวัดที่
ว้าวเลย ครับ
น่าสนใจแหล่งรวมวัฒนธรรมทางภาคเหนือนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นจังหวัดที่อยากจะให้ทุกคนน่ะ ไปแม้ว่าจะบางจังหวัดจะเป็นเมืองรองเองก็ตามเนี่ย บอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใคร
ครับผม
อืม
ต้องบอกว่าช่วงกิจกรรมที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยใช่ไหมพี่อากาศกำลังดีเลย
ปลายฝนต้นหนาวไม่ไปเหนือไปไหนอ่ะ
ครับ อืม
ใช่ไหมต้องไปเหนือค่ะสามจังหวัดที่เราเลือกเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยน่านแพร่ลำปาง
ครับ
มีครบหมดเลยทั้ง พระธาตุทุกราศีสามราศีเลยด้วย
ครับ
ใครสายมูก็ต้องมาใครสายธรรมชาติก็ต้องมาศิลปะวัฒนธรรมก็ต้องมา
อืม
แล้วก็ท่านใดที่อยากจะไป slow life พักใจ ฟื้นฟูจิตใจในช่วงนี้ที่อาจจะหดหู่ก็ต้องไปกับเราค่ะทริปนี้เลยเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับผมก็จะมี3จังหวัดด้วยกันนะครับแพร่น่านลำปางจังหวัดแรกที่เราการเดินทางของทริปนี้ต้องบอกก่อนว่าเรานั่งเครื่องบินไป
ใช
เพราะฉะนั้น่ การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะครับจังหวัดแรกที่เราไปเที่ยวกันคือจังหวัด
เราลงน่านเลย
เราน่านใช่ไหมน่านเนี่ยมีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจครับ
น้องน้องกระแตน่าน
ค่ะ มันมีไฮไลท์ทางอย่างแรกถ้าเป็นทางศิลปวัฒนธรรมเนาะ
อืม
ครับ
ก็จะเป็นวัดพระธาตุแช่แห้งที่นี่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือเป็นวัดพระธาตุประจำคนเกิดปีเถาะ
อ่า ใช
ครับผม
ค่ะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านด้วยถ้า
่
อืม
ใครมีโอกาสได้เดินทางมาน่านก็ต้องมาสัมผัสที่นี่นะคะ
ครับ
อีกที่หนึ่งคือวัดภูมินทร์
อืม
อืม
วัดภูมินทร์ก็ เป็นปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักนะคะ เป็น
เคย
คือ
ภาพ
เห็นไหม
ยังไงพี่ผมเคยเห็นภาพ
จิตรกรรมฝาผนัง
เคย เห็นที่แบบคุณตาคุณยายเขาก็ซิปแบบ
ครับอืม
ภาพแบบแล้วใส่ชุดเป็นไทยลื้อไหมแล้วเป็นภาพที่คนเอามาใช้หลายๆที่ที่เป็นร้านอาหาร
ครับผม ครับ
ทางเหนืออย่างเงี้ย
อ่าอ่าครับ
ต้นตำรับ original อยู่ที่วัดภูมินทร์
อยู่ที่นี่
อยู่ที่วัดภูมินทร์นะครับต้นตำรับ
ใช่ ใช่เราจะไปเห็นไปดูภาพจริง
คือแล้วถ้า ครับ อืม
ตรงนั้นเลยอืม
เป็นภาพสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ
อืม
อ่า
กระเป๋า
อืม
ของ handmade ต่างๆ
ใช่
ครับ
ก็จะเป็นภาพที่แบบเอามาทำ
อ่าเราจะไปถ่ายภาพที่วัดภูมินทร์กันค่ะ
อืม ครับผม
ก็ที่ไฮไลท์เลยก็คือชุมชนที่เราเลือกเนี่ยมันเป็นชุมชนที่รักษาความเป็นเอกลักษณ์
อืม
อ่า
ของศิลปะวัฒนธรรมของเมืองน่านไว้อย่าง
ครับ
อ่า
ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านโคมคำก่อน
อืม
บ้านโคม
เป็นโคมหมาเต้าเขาเรียกว่าโคมหมาเต้า
อืม
ถ้าใครไปภาคเหนือตามร้านอาหารตามสถานที่ท่องเที่ยวที่จะเห็นโคมห้อยๆไว้เขาเรียกว่าโคมหมาเต้า
ครับ
อ่
อืม
ก็คือที่เนี่ยเขาจะมี
า
ประดับไว้ตามบ้านเรือนเพื่อความสวยงามเพราะว่านอกจากความสวยงามแล้วก็คือเป็นความเป็นสิริมงคลด้วยชาวล้านนาเชื่อว่าถ้าติดไว้จะเป็นความเป็นสิริมงคล
อ่า อืม
ครับ
เราก็จะพาคุณผู้ฟังเนี่ยไม่ได้ไปดูไปซื้อเฉยๆแต่ว่าไปทำ
อืม อ่า ใช
อืม
่
เป็นเวิร์กช็อปทำโคมหมาเต้าก็คือเราจะได้เรียนรู้แล้วแหละว่าไอ้ทำไมถึงมีความเป็นมายังไงถึงได้เป็นสัญลักษณ์ประจำแต่ละบ้านที่ว่าต้องมีแล้วทำไมถึงเป็นสิริมงคลแล้วก็ได้เรียนรู้ในการทำแล้วก็ได้รับกลับมาเป็นของที่ระลึก
ค่ะ อ่า อืมก็คือทำเองกับมือนั่นแหละทำเสร็จเอากลับบ้านด้วยให้ใช
อ๋อ ได้เวิร์กช็อปเลยใช่ไหมครับโอ้น่าสนใจนะ
่ ใช่
นอกจากนี้นี่ก็ยังมีเป็นร้านกาแฟใช่ไหมครับพี่
ค่ะ ใช่เดี๋ยวเอาชุมชนอีกที่หนึ่งก่อน
อ่ะครับ
เป็นโฮงเจ้าฟองคำ
อ่า อ่า
อันนี้เป็นบ้านของผู้ใหญ่ทางเหนือ
อ่า
ครับผม
เขาเรียกเป็นเจ้าเมืองเป็นบ้านเจ้าเมืองเจ้าเมืองเหนือ
เจ้าเมือง ใช่
อืม
เป็นบ้านที่เขาใช้อยู่อาศัยจริงๆเป็นกว่าร้อยกว่าปีเนาะ
ใช่
แล้วเขาก็มีเก็บของข้าวของ
เก็บของสะสม อ่
อืม
เครื่องใช้ที่หลับที่นอนเครื่องครัวเครื่องอะไรต่างๆเขาใช้จริงๆแล้วก็เป็นลูกหลานที่ได้อยู่อาศัยแล้วเขาก็ทำชั้นบนทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราได้
า
อ๋อ
ศึกษาได้เรียนรู้ก็คือจะมีคนบรรยาย
อ่า
ครับ
ต่างๆนะคะบรรยายเรื่องราวต่างๆก็คือเราก็ได้เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมผ่านข้าวของเครื่องใช้พวกนี้แหละ
อืม
อืม
มีความเป็นมั้งตั้งแต่ยุคสมัยไหน
คือหาดูยากจะบอกว่าบ้านเนี้ยเก็บของสะสมซึ่งเป็นวัฒนธรรมทางภาคเหนือ
ใช่
ครับ
ระดับแบบเจ้า
เจ้าเมืองอ่ะ
เจ้าเมืองอ่ะที่เขาใช้ของอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งมันหาดูยากแล้วเขาจะเปิดให้กรุ๊ปเราโดยจะนำชมแล้วก็บรรยายให้ด้วย
โอ้โห
ที่นี่นอกจากชมอย่างเดียวเรามีกิจกรรมให้ด้วย
ใช่ก็ทำเวิร์กช็อปอีกที่หนึ่งก็คือตาแหลวจิ๋ว
อืม อืม
ตะแหลวจิ๋ว
ตาแหลวจิ๋วเป็นเครื่องรางมงคลสไตล์ล้านนา
ครับผม
เป็นเครื่องรางที่เขาไว้ใช้พกติดตัวป้องกันภัยอันตรายต่างๆเป็นความเชื่อของชาวล้านนา
ใช่
อืม
ก็จะได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้เลิกทำแล้วก็ได้เก็บมาเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองอีกด้วย
โอเค
คล้ายๆสมมุติว่าเราไป ตุรกี
ครับ
ก็จะมี
ดวงตา
ดวงตาสวรรค์ใช่ไหม
ครับ
ที่เนี่ยที่น่านน่ะเราก็มีเหมือนกันเป็นสายมูเป็นกิมมิคที่เขาไว้ห้อยตามบ้านไอสิ่งเนี้ยแหละตะหลิวจิ๋วเนี่ยเราจะไปทำเองกับมือแล้วก็ให้กลับบ้านเช่นกัน
ตาแหลวจิ๋วใช่ไหมพี่
ตาแหลวจิ๋ว
ตะแหลวจิ๋วตะแหลวจิ๋ว
ตาแหลวจิ๋ว
ร้านกาแฟที่พูดเมื่อกี้อันเนี้ย
ครับผม
ก็คือไฮไลท์อำเภอปัวถ้าไปถึงน่านต้องได้ไปสัมผัสบรรยากาศที่อำเภอปัวขึ้นเขาไปสักหน่อยนึง
ไฮไลท์
อืม
โหบรรยากาศฟินมากๆแล้วคิดดู
ปัวเนาะปัว
ปัว ภาคเหนือแล้วแบบ อากาศหนาว
ที่ดารานักร้องเขาชอบขับรถแล้วก็ไปเส้นทางนั่นแหละคือปัวนั่นแหละที่นั่นเลยก็คือขึ้นเขาขึ้นดอย
ครับ อ่าครับ อืม
และ
แล้วก็
ร้านกาแฟก็จะแบบบรรยากาศแบบวิวหลักล้าน กาแฟหลักร้อยเดี๋ยวเราเสิร์ฟให้
อืม เออน่าสนใจนะครับน่าสนใจ
เออ
ก็ลงมาจากข่าวปุ๊บเราก็จะไป แพร่กันต่อ
จริงจริงๆยังมีอีกนะไฮไลท์ที่น่านอ่ะ
ที่คนเขามีวัดศรีมงคล
มีอีกเยอะ
เอาวัดศรีมงคล
ก็สวย
อ่า
ด้วย
วัดศรีมงคลก็สวยเป็นบรรยากาศดีบรรยากาศล้านนา
เป็นวัด ใช่เป็นวัดที่ ใช่เราไปแล้วแบบว้าวมากเธอแบบวิวสวยมากๆคือจะบอกว่าน่านอ่ะถ่ายตรงไหนก็สวยแวะตรงไหนก็ประทับใจนะคะแล้วก็วัดที่วัดศรีอะไรนะลูก
ครับ อืม
วัดศรีมงคลค่ะ
วัดศรีมงคลตรงเนี้ยมีวิวแบบว่า สามารถเดินลงไปในท้องนาแล้วก็ไปช้อปปิ้ง handmade อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วในส่วนของวัดเองก็สวยงามมี
อืม ซึ่ง 96.5 จะพาไปด้วยใช่ไหมครับ
จะพาไปในทริปนี้ได้ไป
อืม ครับผม
ไปยากๆไม่ยากเลยถ้ามากับเราค่ะ
อืม แล้วจังหวัดต่อไปอะครับเป็นยังไง
ใน
แพร่
แพร่
เราต้องไปแตะแพร่นิดนึงเพราะว่าเราจะไป พระธาตุที่ประจำปีเกิดปีขาล
ปีขานพระธาตุช่อแฮค่ะ
อ่า พระธาตุชอแห่ก็คือใครเกิดปีเสือปีขานนะคะ ไม่เคยได้ไปมากับเราค่ะไหว้ไหว้กราบไหว้ให้ลูกหลานก็ได้สมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เกิดปีเสือแต่ลูกเกิดปีเสือก็ไปไหว้แทนได้
อืม
ก็มากับเราแล้วก็ไปขอพรจริงๆแล้วเนี่ยทางเหนือเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความเชื่อว่าใครเกิดปีไหนนักษัตรไหนแล้วได้ไป
ไปไหว้
กราบ พระธาตุประจำปีเกิด
พระธาตุ
ครับ
ก็จะเป็นสิริมงคลให้กับคนคนนั้น
อืม
เราลืมไปอีกที่หนึ่งของแพร่หม้อห้อม
เรา หม้อห้อม
จะพาไปช้อปปิ้ง
ถ้าแพร่ต้องหม้อห้อมเลย
ครับ
นั่นคือต้นตำรับต้นตำรับก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปช็อป
เอาใจใส่ช็อป
เรา เอาใจใส่ช็อปใครชอบช็อปเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยมากับเราเนี่ยเราคิดไว้ให้แล้วนะคะ
อืม เดี๋ยวที่สุดท้ายครับ
จริงๆแล้วเนี่ย สองที่สองจังหวัดเนี่ยไม่พอเพราะจริงๆลำปางเนี่ยเป็นอะไรที่ ไม่ไปไม่ได้เลยเมืองรถม้า
อ่าใช่
ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็มีพระธาตุประจำปีเกิดฉลู ใครเกิดปีวัวคะเชิญนะคะถ้าใครยังไม่เคยไปสวยงามมากๆจะบอกว่าพระธาตุลำปาง
อืม
ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็สวยงามมากๆคือแบบว่า
ครับ
ประทับใจถ้าใครเคยไปแล้วไปกับเราไปอีกได้เพราะว่าไม่เหมือนเดิมการพัฒนาบูรณะอะไรก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะแล้วก็การที่ได้ไปไหว้ซ้ำก็เป็นการเสริมสิริมงคลให้กับเรานะคะณหลายๆท่านคงจะได้เคยไป
อืม ครับ
นะคะเมืองรถม้าตัวเมืองรถม้ามีอะไรลูก อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกที่ อืมตาไก่ไง
เซรามิกใช่ไหมครับ คือเดี๋ยวขอย้อนไปก่อนคือต้องบอกว่าวัด
ติ๊กตอก
พระธาตุประจำปีเกิดเนี่ย เกิดปีอะไรก็ไปได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นปีฉลูหรือว่าอะไรเกิดปีอะไรก็ไปได้นะครับ
ไปได้ ใช่เพราะว่าจริงๆวัดก็คือวัดเนาะพระธาตุก็คือ
อืม ครับ
เรากราบสิให้ขอพรสิริมงคลได้กับทุก
เป็นสิริมงคล
ให้กับทุกท่านได้นะคะแล้วก็
ครับ แล้วก็พาพระสุโขจะพาไปดู โดยรวมความสวยงาม
ใช่
ของวัด ที่อยู่ลำปางด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะแล้วก็จะเสริมความรู้เล็กเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะให้กับท่านผู้ฟังที่ไม่เคยได้เดินทางไปด้วยค่ะ
ครับ อืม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 
ว่าแต่ละที่มีอะไรยังไงค่ะ
ครับผมแล้วทีนี้ก็ที่ลำปางก็จะมีการทำเวิร์กช็อปของเซรามิก
อ่า
ชามตาไก่ใช่ไหมครับต้นตำรับของชามตาไก่ที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะพี่
ใช่ ใช่
ก็คือเกิดขึ้นที่นี่
ใช่ที่เราซื้อตามตลาดจริงๆแล้วต้นตำรับคืออยู่ที่ลำปาง
อืม ครับ
นะคะโรงงานที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์เราจะพานำชมทุกกระบวนการในการผลิตเลยว่า กว่าจะขึ้นมาเป็นชามตาไก่เนี่ยเขาเขียนมือด้วยภูกันแบบไหน
อืม
ไปอบไปย้อมยังไงให้ออกมาคงทนและสวยงามแต่ละใบ ที่เนี่ยไม่ได้ใช้การพิมพ์
ครับ
สมัยก่อนจะใช้เป็นภูกันวาดแล้วก็จะมีลงชื่อของคนที่วาดแล้ววันที่ไว้ในชามด้วย
อืม
ว่าอ๋อเขาวาดวันนี้ที่นี่คือจะเป็นค่อนข้างเป็น signature อยากจะให้ไปนะคะนอกจากจะได้ดูในพิพิธภัณฑ์กระบวนการการผลิตแล้วเรายังได้ทำ
เวิร์กช็อปค่ะ
เห็นไหม
ครับ อืม
เวิร์กช็อปได้วาดเองกับมือไม่ว่าจะเป็นลวดลายอะไรไม่จำเป็นต้องแบบวาดตาไก่อย่างเดียว
อ๋อ อืม อืม
ได้หลากหลาย
แล้วแต่เราเลยใช่ไหมครับพี่
ได้หลากหลายเราก็จะไปพอไปดูเราจะเกิดไอเดียเพราะว่าเขาอะต้นตำรับเขาคือชามตาไก่
ค่ะ อ่
ครับ
แต่ว่าเขาก็คือต่อยอด
า อ่
อืม
ไปยังเซรามิกหลายๆอย่างแจกันจานชามถ้วยน้ำจิ้มเครื่องครัว
า อืม ใช
อืม
ต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วลายทันสมัย
่ อืม
ทันสมัยน่ารักน่าจับจองเป็นเจ้าของ แล้วเราก็พอแบบได้ดูกันจุใจแล้วเหมือนเราก็จะเกิดไอเดียเนาะเราก็
อื
ครับ
มา
ม
รังสรรค์เป็นชิ้นงานของตัวเองนะได้วาดได้ลงมือได้
อืม
เราจะ
วาดกันทุกคน
เราอาจจะไม่ได้ใส่ชามเนื้อชามอาจจะต้องใช้เวลานาน
เป็นจานรองแก้ว
อาจจะใช้ จานรองแก้วแต่ว่าให้เพ้นท์แล้วเดี๋ยวเราก็ให้เขามีกระบวนการในการเคลือบหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่ง ให้เรากลับ
ให้เราได้เลย
ให้เราได้เลย
เลยเห็นไหมไปกับเราอ่ะได้เวิร์กช็อปได้ของกลับบ้านมาเป็น
อ๋อ
souvenir
ครับ
โดยที่ไม่ต้องซื้อเลย
เออ น่าสนใจมากนะครับก็คือเรานอกจากเราได้ไปดูพิพิธภัณฑ์เนี้ยกระบวนการ process ตั้งแต่ต้นยันจบเรายังได้ทำเวิร์กช็อป
อ่ะ
ภาชนะหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราสามารถออกลวดลายเอง
ใช่
ได้ด้วย
ออกแบบเป็นของเรา
ออกแบบ และเป็นของเราเลยโดยเฉพาะใช่ไหมโอ้ยนี่น่าสนใจครับพี่
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่มีคนบรรยายให้มีคนบรรยายให้เราด้วย
อยากให้พี่ มีคนบรรยายด้วยใช่ไหมครับอืม
ค่ะเราติดต่อเอาไว้แล้วนะคะสำหรับผู้ฟัง 96.5 โดยเฉพาะเลย
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้อยากให้พี่กระแตฝากทริปนี้หน่อยครับว่าถ้าคนสนใจเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ ฝากทริปน่าHugแต๊ แพร่น่านลำปางด้วยนะเจ้า 27 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถ add ไลน์ได้นะคะที่ Line @thinkingradio ค่ะ เดี๋ยวจะส่งโปรแกรมให้นะคะ
ครับผมต้องขอบคุณวันนี้ต้องขอบคุณพี่หลินกับพี่กระแตมากๆครับผม
ยินดียินดีค่ะขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยค่ะยังไงใครไม่เคยมากับ MCOT Event อีเวนต์การท่องเที่ยวของเรานอกจากการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กระจายรายได้สู่ชุมชนแล้วเนี่ยท่านได้รับความสุขกลับบ้านท่านดังได้ทำบุญด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ทางเหนือเพิ่งโดนอุทกภัย
อ่าใช่
น้ำท่วม
ครับ
ทุกครอบครัวบางทีหมดกำลังใจการเดินทางไปใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆของท่านเนี่ยเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ อืม
อืมน่าสนใจครับผมก็ช่วงพฤศจิกายนหน้าหนาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กำลังมาแล้วด้วยแหละอากาศน่าจะดีมากๆนะครับแล้วแถมได้ไปทำเวิร์กช็อป เยอะแยะมากมายเลยอย่างที่พี่หลินกับพี่กระแตได้บอ่กไปเนี่ยทริปนี้เป็นทริปที่น่าสนใจนะครับใครที่สนใจเนี่ย
ใช
add เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ @thinkingradio นะครับผมและ
ค่ะ
Think to Go อาทิตย์นี้นะครับต้องลาไปก่อนและอาทิตย์หน้าเราจะพาไปไหนรอติดตามชมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ